มึงครับพอเห็นทักษิณกลับไทยนึกถึงตอนที่บินไปฮ่องกงปลายปีที่ผ่านมาเลย ได้มีโอกาสไปเจออดีตนายกทักษิณวันนั้นท่านพูดว่าวันนี้สู้เพื่อจุดจุดจุดก่อนจะไปฟังกันช่วยกดติดตามหน่อยนะฮะคลิปนี้ไม่ได้แสดงถึงว่าฝักฝ่ายฝ่ายไว
ขออนุญาตเซลฟี่หนะครับ เกียรตินะ
ฝ่าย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 ใดกูเป็นกลางโอเคจบ ต้องบอกว่าตอนนั้นผมได้บินไปฮ่องกงแบบงงๆเดินไปแบบงงๆเดินมาแบบงงๆจำได้ว่าเตรียมเสื้อกันหนาวไปเยอะมาก
และเรากำลังเดินทางไปที่ ฮ่องกง ถึงแล้วนะฮะ
แต่พอไปถึงไม่หนาวเลย ร้อนชิบหาย และก่อนที่ผมจะไปเจอท่านทักษิณผมแวะไปกินนี่ก่อนเลย คนต่อแถวอย่างเยอะ ร้านหมูกรอบ เป็ด หมูอบ พอเดินเข้าไปในร้านเท่านั้นแหละ พูดไม่รู้เรื่อง ชี้อย่างเดียว และสิ่งที่ได้มาก็คือนี่ แล้วมึงดู มึงดู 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 พอท้องอิ่มเราก็ไปกันต่อเลยครับ ผมเดินทางไปที่โรงแรม อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่โรงแรมหรูจัดและหน้าโรงแรมก็จะมีรถอยู่หลายคัน อีรถเนี่ยอีรถที่คันใหญ่ๆเนี่ยรถแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
จนกระทั่งถึงเวลาผมได้เจอกับอดีตนายกทักษิณและมีท่อนหนึ่งที่ผมจำจนขึ้นใจเลย ท่านพูดว่า ตอนนี้ไม่รู้สู้เพื่ออยู่ หรือสู้เพื่อกลับ วันนี้มีคำตอบแล้วครับ อดีตนายกทักษิณท่านสู้เพื่อกลับมา และเขากลับมาแล้วครับ